ปิดท้ายวันนี้ครับพาผู้ชมไปดูบรรยากาศการเปิดสะพานม่วงครับสะพานลอยน้ำความยาวกว่า 400 เมตรครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับวันนี้คุณผู้ชมครับที่ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับคุณธวัชชัยศรีทองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดสะพานลอยน้ำหรือสะพานม่วงนี่แหละครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอยนะครับบนพื้นที่ทะเลอ่าวศรีราชาเทศบาลเมืองศรีราชาส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวนะครับและก็สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในเขตเมืองศรีราชาจึงจัดทำโครงการสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอยขึ้นครับจุดนี้ระยะทางกว่า 400 เมตรเพื่อยกระดับให้เมืองศรีราชาเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานสากลรวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามและก็มีจุดชมวิวในทะเลที่สร้างจุดขายดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยครับ ทั้งหมดนี้คือเวทีทั่วไทยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ 5:30 นครับหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จนแล้วเขาก็อาจจะแบบนอยหน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็เราก็ต้อง แต่ยังไงเราก็ต้องเตือนเพราะเราหวังดีกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ เราต้องเตือนแต่เราต้องเตือนอย่างมีแท็กติกอย่างมีจิตวิทยา คือไม่ได้เตือนว่าตายแล้วแต่งหน้ารออย่างมันผีกระสือเลยแต่ไม่ใช่อย่างนั้น
อยากเป็นตัวร้ายอีกเหมือนกัน ชอบร้าย
ใช่ ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดี
สนุกดีพระองค์พระเอกบอกน้องบอกว่าแบบเดี๋ยวผมเล่นได้ครับแต่เดี๋ยวผมขอตัวร้ายไว้ก่อน
อุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ รถจักรยานยนต์เก่าก็ต้องทำประกันภัยพรบด้วยนะครับ ผู้เสียชีวิตจะได้รับ 500,000 บาท ผู้บาดเจ็บก็จะได้รับเป็นค่ารักษา แต่ถ้าไม่ทำประกันภัยพรบแล้วก็คนตายคนเจ็บจะเสียสิทธิ์หมดนะครับ
เกาะติดการทำงานของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ แจ้งทุกประเด็น ชัดทุกนโยบาย ตอบทุกข้อสงสัยของประชาชน กับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จิรายุห่วงทรัพย์ ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ความสำเร็จของประเทศไทยบรรลุเป้าหมายตอกย้ำความมั่นคงและความพร้อมของระบบสาธารณสุขวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วในโอกาสสำคัญกับการเป็นเจ้าภาพการประชุมภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลกระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 ธันวาคม